ว่าจะไดก็เจ้
มื้อนี้เป็นมื้อดี ขอเจ้าที่
ค่ะ
เป็นวันพระมื้อนี้ก็ได้ขอเพิ่นเพราะว่าเคยขอเขาสามตูแตกสามตูมาแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
งวดนี้เพิ่นให้เจ็ดแปดสี่เจ้าที่
อืม เพิ่นให้งวดนี้บ่เจ้
จ้างวดนี้เจ็ดแปดสี่
แต่ แต่ก่อนหน้านี้เคยขอละแตกสามโต
จ้าแตกสามตู
เขาจักงวดซ้อนแต่ก่อน
จุดเทื่อเดียวก็เข้าเทื่อเดียว
อืม
เนี่ยเพิ่งจะมาจุด เนี่ย
เอามื้อนี้ฝากเอฟ
จ้า
ซี เนาะเจ้เนาะ
จ้า
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ อยู่ที่ร้านของเจ๊แดง เจ๊แดงสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ
บ่เอิ้นยายเกี่ยวมาบ่
บ่เอาเจ้านี่ละ
เอา เอาไป
อ่ะพี่น้องเพิ่งมาแต่ไสเกาะไปเที่ยวมาบ่
จ้าไปเที่ยวเขื่อนมา
ค่ะ ไปเที่ยวเขื่อนมา โอ้มื้อนี้ปิดร้านบ่ได้ปิดแม่นบ่เจ๊
บ่ให้ยายเกี่ยวขายแทน
โอ้ให้
มา
เจ๊แก้วขายแทนพี่น้อง เจ๊แดงบ่อยู่ว่าซั่นเพิ่นมีเอ่อผู้ขายแทนเนาะ
ที่จริงเขาให้จุดยามมื้อเช้าเด้มันจั่งแม่นมื้อนี้วันพระเด้นี่
เออ ปกติ แต่จุดเนี่ยมื้อเช้าแม่นบ่แต่ว่ามื้อเช้าก็ฟ้าวไปเที่ยวเนาะ
จ้า
ก็เลยพอดีมาฮอดนะคะ ได้จังหวะพอดีนะคะ เจ๊แดงเพิ่นจะขอโชคนะคะ
จ้ะ
ก็ได้ยินข่าวว่าฝัน
ฝันอยู่
นี่ฝันว่าจังไดอ่ะเดี๋ยวให้เจ๊แดงนั่นก่อน
หกสามห้าเด้องวดได้ก็งวดนั้นบ่
หืมฝันว่าจังไดก็เจ๊
ฝันว่าหวยออกหกสามห้า
อืม
จ้ะ
เอาเราสู่ เอฟ ซี ฟังเนี่ย
ฮ้อนกะเท
เอามองใดเอามองใดสิเอามองนี่ละ
มองไหน มองนี่ล่ะเดี๋ยวไปเบิ่งธูปนะ
ยืนอยู่นี่ละยืนอยู่นี่ละเอาว่าจะไดก็เจว่าจะไดก็
ไอ้ฝันฝันอยู่ฝันบอกว่าหวยออกหกสามห้า
หมายความว่า
หกสามห้า
เพิ่นบอกเป็นโตบ่
เจ้าบอกเป็นตัวก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ละเดี๋ยวเดี๋ยวมาโซ่อยู่บ่เอามาโซ่
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เจซื้อไว้แล้ว
แต่มันก็ได้หนึ่งสามห้ามันไม่ได้หกสามห้ามันไม่มี
อื ม
ได้ใบหนึ่งหนึ่งใบ
ตัวเลขนี้ได้มาสามตัวในความฝัน
จ้ะหกสามห้า
หกสามห้า ฝันว่าจะได้เจแดงเราสู่ เอฟซีฟังเนี่ย
ก็ฝัน จักไปไสแล้วคนแซวแซว
บ่
ที่จริงงวดที่แล้วข้อยก็ฝันแม่นเด้ข้อยฝันว่าอั่นคนหลายอยู่วัดนี่ประตูโค้งมันสามหกเด้
บ่
ข้อยก็ว่ามันตัวเก่าเนาะข้อยก็บ่มัก
โอ
จังว่าข้อย้มาเอากับแก้
เจ้าฝันมื้อใด
ฝันก่อนกับแก้ฮ้องข้อยบ่ได้เว้าเออเว้าแต่กับยายแก้ว
แต่บ่ได้เล่าให้ฟัง เพราะว่าบ่มัก
ข้อยว่าหวยมันสิออกตัวเก่าบ่มันออกหกสามมันสิมาออกอยู่บ่สามหกข้อยว่า
เลยบ่เล่าให้ฟัง
อ่าประตูโค้งนี่มันสามหกออกอีห้ลี
โอ
ว่า โอ๊ย ออกประตูโขงอีหลีตั่วนี้ข้อยว่า
เป็นจั่งใดคือว่าสามหกมันเลขที่บ่รึหยัง
เลข อั่น ติดอยู่ประตูโขงเลขวัดนี่แหม
อ๋อเลขวัดนั่นสามหก
เออ อยู่ประตูใหญ่เลย
เจ้าฝันอยู่แต่ว่าเจ้าบ่ได้เล่าให้ฟัง
ฝันเกี่ยวกับวัดก็ได้ว่า เอ๊ มันสิออกสามหกประตูวัดนี่บ่ข้อยว่า ติดอยู่นั่นแหมไปเจ้าก็ไปเหลียวเบิ่ง
อืม ค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้เล่าให้แอดมินฟัง
เออ อ่า บ่ได้เล่า เว้าอยู่ เว้ากับยายแก้ว เว้ากับไผอยู่ เว้ากับคนมาซื้อของอยู่ แต่ก็เป็นไปบ่ได้นะ มันออกหกสามน่ะ มันสิมาออกสามหกก็คิดอยู่นะ อะ
ก็เลยว่าเจ้าของนี่บ่มักบ่
เออก็ได้มาเอาหวยกับแก
เจ้บ่มักบ่ก็เลยบ่ได้เล่าให้ฟัง
เออว่ามันออกแล้วก็ได้ว่าบ่เอา
อืม
ที่จริงมันฝันเข้าอยู่มันหั้กตัวเก่าเราเนาะ
แสดงว่ามื้อที่เจ๊ตังมาไอ้ถามความฝันนั่นได้ฝันก่อนหันแล้ว
ฝันอยู่หั้กบ่เว้าหั้นนะ ฝันอยู่ว่า อั่น เกี่ยวกับวัดว่ามันสิออกประตูโขงตัวเก่า มันก็เป็นไปได้เดะยายแดงเขาก็เว้ากันอยู่
ค่ะ
แต่ว่าก็ ก็ว่ามันตัวเก่ามันคือสิบ่ออก มันออกสามหกตัวเก่าก็ยังว่า
อ่ะก็อย่าดอกพี่น้องในเมื่อเราบ่มีโชคนำเจ้เนาะ
ก็ได้มาเอาหวยกับแก้หกหนึ่งเนาะ มันก็บ่เข้ากับจุดธูป
ค่ะ ค่ะ เข้าแต่เลขหก
อือ เข้าแต่หก
<laughs>
หกล่างหกบนอยู่
ค่ะ
จ้ะ
เอาบัดนี้อั่นได้ยินข่าวว่าฝันใหม่แหมเจ้ฝันว่าจั่งใด
ฝันใหม่ฝันว่า อั่น หวยออกหกสามห้าเพิ่นว่า
ค่ะ ผู้ใดมาบอก
ก็ได้เอาไว้กันนะ เอา ได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่งอยู่ แต่ว่าได้หนึ่งสามห้า
หนึ่งสามห้า
อันแต่ฝันน่ะมันหกสามห้า
หกสามห้า
อ่า มันก็สิไปไสบ่หกสามสามหกหก
อื ม
ก็มาฝันสามห้า
อันได้ได้ได้มาจั่งใดเจ้ความฝันนี่คือมีคนบอกบ่รึจั่งใด
ก็ฝันยามเวลานอน เออ คนหลายหลายจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
เขาว่าฮ้อง เขาบอกว่าหวยออกอิหยังเพิ่นว่า อั่น ออกหกสามห้า เอ้า บ่ไปไสเนาะ มาหกอยู่นี่ล่ะข้อยว่าจั่งซี้ มาหก ไอ้ สามหก หกสาม แล้วมาสามห้าบ่บัดนี้ข้อยก็ว่าจั่งซี้นะ
คือมีแต่ตัวเก่าแท้ว่าติ
อ่ามีแต่ตัวเก่า แต่ว่าข้อยก็เอาไว้อยู่ลอตเตอรี่ข้อยก็ว่าสิซื้อจักตัวละห้าสิบอยู่
ค่ะ
บ่ซื้อหลายดอก
อื มลอตเตอรี่ก็ว่าสิไปหาซื้ออยู่
จ้าจ้า
ถ้าแม่นว่าสิไปหาซื้อ
ซื้อแล้วบ่ได้ว่าหาซื้อดอก ซื้อแล้วไว้ได้ใบหนึ่ง
หนึ่งสามห้า
เออ ได้หนึ่งสามห้าแต่ว่าหกมันบ่มี มันมีแต่หนึ่งสามห้า
หาแล้วบ่เจอ ถ้าแม่นเจอก็สิเอา
อ่า แต่เอาเลขท้ายสามห้านะ เออ ได้แล้วก็โอเค
เจ้อันแดงฝันแต่แบบนี้เนาะ
ฝันแบบนี้ล่ะเขา
ว่าเขาเจ้าฮ้องบอกเลขห่าก่อนก็ฮ้องบอกเลขแม่นบ่
อ่าบอกว่าหวยออก เออ ฮ้องบอกเลข
เอ่อ ส่วนมากพี่น้องคันผู้ใดเคยฝันแบบใดก็มักจะฝันแต่แบบนั้น
อ่าฝันว่า อั่น ฮ้องบอก
ฮ้องบอกนี่เคยฮ้องบอก แต่ก่อนก็เคยฮ้องบอกคือกันแม่นบ่
เออฮ้องบอก
แต่ว่างวดเมื่อกี้น่ะบ่เข้าเด้อพี่น้อง แต่ว่างวดนี้นะคะ
อา
งวดเมื่อกี้เข้าแต่เลขหกเนาะเจ้เนาะ
อ่าเข้าแต่เลขหก เพราะว่าให้ไปหกหนึ่ง
แต่ว่าก็มาตามให้ เอฟ ซี คือเก่า หมายความว่าเฮามาเฮาเอ่อเดินทางมาก็เลยต้องถามแหน่พี่น้องก็เป็นเพียงความฝันเราให้
จ้ะ
เอฟ ซี ฟังเนาะเจเนาะนะคะ
อา
ส่วนว่าเลขจะเข้าหรือไม่เข้าก็บ่มีไผรู้ได้
จ้า จ้า
เพียงแต่ว่าเจต่างก็อยากถามเจเพิ่นเบิ่งนะคะเทื่อพี่น้องมักนำ
สงกรานต์ห่ามีโชคมีลาภ
เนาะแต่ก่อนก็คือโชคดีอยู่เนาะเจ
จ้ะ โชคดี เวลาถูกก็สามงวดซ้อนอยู่เดะ บัดนี้พอมันบ่มีโชคมันก็เงียบไป
อืม ก็เป็นธรรมดาเนาะ
หายไปเนาะ เออ
ค่ะ
แต่งวดนี้ก็จักสิมาหรือบ่มา
เคย แต่ว่าเลขมากตัวใดเจ๊
เลขมักอีหลีนั่นมักใจมักสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
ศูนย์สี่
ค่ะ
สี่ศูนย์ศูนย์สี่
อืมสี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่คือเลขมากแม่นบ่
จ้าเลขมักอยู่สี่ศูนย์ศูนย์สี่
บัดนี้เลขฝันที่เพิ่นฮ้องบอกนี่
หกสามห้า
หกสามห้า
จ้า
ค่ะ เอาแต่ว่ามื้อนี้เจ๊แดงได้จุดธูปขอเจ้าที่แม่นบ่ค่ะ
จ้ากำลังจุดธูปขอเจ้าที่อยู่จ้า
วันนี้เป็นวันดีเนาะเจ๊เนาะ
จ้าจ้า
วันนี้วันดีวันพระนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอดูตัวเลขของเจ๊แดงนะคะ
จ้า
ว่าจะตรงกับความฝันหรือเปล่า หรือว่าจะตรงกับเลขชอบหรือเปล่านะคะ
อ่า อ่า
อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
อ่า
อ่ะค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขของเจ๊แดง มีตัวใดนะเจ๊
จ้า มีหกสามห้าเลขฝันตะโกนมาบอก
ค่ะ
ไอ้ว่าหวยออกแล้วหกสามห้า
ค่ะ อันนี้คือเป็นเลขฝัน
จ้าเลขฝัน
ค่ะ เลขฝันหกสามห้าเด้อพี่น้อง
จ้า เลขชอบคือสี่ศูนย์
เดี๋ยวเด้อแป๊บนึงย้ำเลขฝัน ฝันว่าจะได้ก็เจ๊
เลขฝัน ฝันว่าหวยออกแล้วหกสามห้าเอาจิมาออกอีหยังไอ้ซ้ำเก่าอยู่นี่เนาะเดี๋ยวก็หกสามหาหาสามหกอยู่นี่ล่ะคอยว่า
อันนี้มี อื มคือมาออกตัวเก้าอะติ
แต่ว่ายายแดงก็ซื้อไว้อยู่ซื้ออันสามหา
อืม
ลอตเตอรี่
อ๋อแสดงว่าเจเจก็ได้ซื้อไว้อยู่
จ้าซื้อไว้อยู่
ค่ะแล้ววันนี้
เลข
หกสามห้าแล้ววันนี้เลขเจ็ดแดงชอบค่ะ
จ้า ชอบสี่ศูนย์
งวดนี้
จ้า
งวดนี้ชอบสี่ศูนย์
แต่ว่าหาซื้อลอตเตอรี่มันบ่มีไหมสี่ศูนย์
อืมหาซื้ออยู่แต่บ่มี
บ่ค่อยมี จ้า
หกสามห้าแล้วก็สี่ศูนย์เนาะ
หกสามจ้าจ้า
วันนี้เลขเอ่อที่เจ๊แดงขอกับภูมิเจ้าที่ค่ะ
ภูมิเช่าที่ไอ้เจ็ดแปดสี่
เจ็ดแปดสี่
จ้าเจ็ดแปดสี่
ภูมิเจ้าที่เคยจุดหรือเคยเข้าว่าเจ๊
เคยเข้าสามตัวแต่หากบ่ได้ซื้อหลายได้สามสิบคูณสามสิบ
อืม อืม ขอเจ้าที่แบบนี้บ่
จ้าขอเจ้าที่ในบ้าน
จุดกลางแจ้งขอเลย
จ้าจุดกลางแจ้ง
เมื่อนี้ถือว่าเป็นวันดี
อ่าเป็นมือเป็นวันพระ <laughs> จ้าก็ว่าให้ขอมีโชคมีลาภไปสงกรานต์
ก็เลยจุด ค่ะ ค่ะ
บ่เข้าหลายงวดแล้วก็อยากให้มันเข้า
ค่ะ
จ้า
ตัวเลขที่จุดได้เจ๊
ชอบก็ตามตัวแปดเจ็ดแปดสี่
เจ็ดแปดสี่ค่ะ เอฟซี
จ้า
ตัวที่เจ๊แดงมากมากที่สุดคือตัวใดเจ๊
มัก มักไอ้สี่ศูนย์ศูนย์สี่
อืม
เลขฝันก็เอาไว้อยู่
อืม
อืมแต่ซื้อแล้วลอตเตอรี่สามห้า
แต่ว่าตัวที่ชอบที่สุดนี่คือสี่ศูนย์
หกสามห้า จ้ามักซีมักศูนย์หวยงวดนี้
คิดว่าตัวใดสิมาอันงวดนี้เจ๊
ชอบสี่ศูนย์ศูนย์สี่
คิดว่า
ชอบเลขศูนย์
บ่ชอบเลขศูนย์คิดว่าจังใดศูนย์กับมามันบ่
จะมักศูนย์ว่าจังไดศูนย์ต้องมางวดนี้
งวดที่แล้วนี่หกมาเนาะ
โอ้หกล่างหกบนนะหกหนึ่ง
หกล่างหกบน งวดนี้เด้
<laughs> บ่เข้า
ศูนย์ล่างศูนย์บนบ่
งวดนี้มักสี่ศูนย์ศูนย์สี่จักสิมาล่างมาบนหรอกว่าเอาล่างไว้แน่บนแน่
อืม แต่ก็มั่นใจ
กันเอาไว้จะมั่นใจว่ามักสี่ศูนย์นะ
ค่ะ
แต่หวยฝันนั่นหกสามห้าก็จะเอาไว้อยู่จักห้าสิบคูณห้าสิบสามตัวเอกชน
ค่ะ สามตัวเอกชนเนาะ
จ้ะแต่ลอตเตอรี่ซื้อไว้แล้วหนึ่งใบ
แต่ ค่ะ
สามห้า
แต่ว่าก็ย้ำ เอฟ ซี เนาะเจเนาะเพราะว่าเฮามาถ่ายทำให้เบิ่งก็คือเป็นแนวทาง
จ้าจ้า จ้าเป็นแนวทาง
เวลาเฮามาถ่ายบางเทื่อมันก็จะบ่เข้าหรือบางเทื่อมันก็เวลาเฮาบ่มาบัดเข้า
จ้า เวลาบ่มาทายนี่ปัดสามงวดซ้อนอยู่นะ
เออ
พอมาทายแล้วเป็นหยังบ่เข้า
ค่ะ
ยังว่าอยู่
เอางวดนี้ให้เข้าซะเนาะ
ก็ได้ว่า เอองวดนี้ให้เข้าซะซั่นเนาะ
<laughs> ค่ะ
หลายงวดแล้วเด้บ่เข้านี่เดี๋ยวสิว่าตัว เอฟ ซี นะ <laughs> เพิ่นติดตามบ่สิว่าเอ๊ะอีนี่มาบอกบ่เข้าจักเทื่อ <laughs> ที่ว่าว่าโตข้อยก็ซื้อคือกันบ่แม่นบ่ซื้อเนาะ
อ้าวบ่ได้ตัวละพี่น้อง มีแต่ตัวว่าติ ที่ว่าเลขที่บอกนี่คือเจ้าของซื้อเอง
มักเสี่ยงโชคคือกัน จ้ะซื้อเอง
แต่ว่าเจ๊ตังมากก็เลยขอให้เราให้ฟัง
อ่าให้เล่าให้ฟังก็เล่ามันหักบ่เข้า
ก็เลยเรา
จ้ะ
จ้ะ
บัดยามซื้อเองอะนะสามงวดถูกอยู่
อืม
ห้าสิบคูณห้าสิบอิหยังจั่งซี้น่ะนะ
ค่ะสามตัวกับเขา
เออลอตเตอรี่ก็ได้จั่งซี้เลขท้าย
ค่ะ เอาวันนี้ถือว่าโชคดีพี่น้องเพราะว่าเจ๊แดงมาเพิ่นจุดเอขอโชคลาภในวัน
จ้ะจ้ะ
วันพระพอดีเนาะเจเนาะ
อ่าวันพระพอดีมื้อเช้าก็ไปวัดมาอยู่
ค่ะ
จ้ะ
เจโชว์ตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งหน่อยค่ะอ่ะตัวนี้โอ้ยชัดแจ๋วพี่น้องนะคะอ่ะพอได้เข้ามาแคปหน้าจอเนาะเจเนาะ
จ้าจ้าขอให้มีโชคมีลาภ
ให้
สงกรานต์
มีโชคลาภใส่สงกรานต์
ร่ำร่ำรวยรวย
ค่ะผู้ใดยังบ่ถือก็ขอให้ถืองวดนี้เนาะ
จ้าขอให้ถูกงวดนี้
นะคะท่านผู้ชมก็จะย้ำตัวเลขนะคะของเจ๊แดงนะคะสำหรับเลขฝันว่ามีคนมาเอ่อเรียกมาคนมาเรียกใส่หูบ่
จ้ะ อ่าเรียกตะโกน
เรียกใส่หูตะโกนใส่ตะโกนมันบ่
อ่าตะโกนหวยออกแล้วหกสามห้าคนนะ
เพิ่นว่าจะได้ก็เจ๊
หกสามห้า
หวยออกแล้ว
จ้าหวยออกแล้วหกสามห้า
โอ้มีคนตะโกนนะคะบอกว่าเลขออกแล้วนะคะหกสามห้าส่วนเลขชอบนี่ก็จะเป็น
จ้ะ สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
จ้ะ
สำหรับเลขทูบนี่ก็จะเป็น
แปด
เจ็ดแปดสี่
เจ็ด แปดสี่
เป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะคะเนาะเจเนาะ
จ้าจ้าจ้า
อวยพรให้ เอฟ ซี นะเจ
ขอให้มีโชคมีลาภปังๆงวดนี้
สุกๆมันหมานสุขูสุขคนนะคะ
จ้า จ้าจ้าจ้า
พี่น้องแล้วก็ขอบคุณเจแดงหลายๆนะคะ ที่เพิ่นแบ่งปันแนวทางย้ำเด้อเป็นแนวทางเจขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อันนี้นะคะท่านผู้ชมก็จะเป็นเลขธูปของเจ๊แดงนะคะเจ็ดแปดสี่หรือว่าสี่แปดเจ็ด เจ็ดแปดสี่หรือว่าสี่แปดเจ็ดนะคะ ขอให้ เอฟ ซี นะคะโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกแปด ค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ